ชายไม่จริงหญิงแท้เป็นเกมที่เหมาะกับพี่แท็กมากเพราะว่าพี่แท็กนี่เป็นกูรูสำคัญคนหนึ่งในรู้ไหมใคร
ครับ
ค่ะ
โสด
ครับผม
ค่ะ
ใครเป็นไม่มองหญิงอะไรอย่างนี้ดูขาดหมดทุกคน
ครับ
และกติกาง่ายๆเดี๋ยวมีสาวงาม6ท่าน
ได้ครับผม
ในนั้นเนี่ยมีสาวงามที่เป็นผู้หญิงจริงๆ3ท่าน เลือกให้ถูกว่าใครเป็นผู้หญิงตามหน้าบัตรประชาชน
ครับผม
เออ
ถ้าเลือกถูก3ท่านคุณมอลลี่รับไปเลย 10,000 บาท
เอางี้ผมจะบอกพี่แฟรงค์เลยนะ
ว่า
พี่อ้อมครับไทยด้วยนะ
ครับ
คือหลังจากที่ผมเนี่ยได้มาเล่นรายการครั้งที่แล้วแล้วป่ะผมไปลงของมาเลยนะ
อ๋อเหรอ
เออเหรอ
คือตานี่คือพญาเหยี่ยว จมูกนี่คือพญาสิงห์ ปากนี่คือพญางู
ขอบอกนะฮะ คือหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมความงามของสัตว์ทุกชนิด
ทุกอย่างอยู่ในสายตาอยู่ในทุกอย่าง
โหไอซาฟารีเวิลด์
อ้าวมาดูกันว่าโจทย์วันนี้จะยากหรือง่ายแค่ไหนนี่คือโฉมหน้าของ6สาวงาม
ค่ะ
ว้าวหมายเลข1จ้า ต่อไปหมายเลข6จ้า คนต่อไปมา เน่ โว้ และสุดท้าย สาวงามทั้ง6คน3ใน6คนนี้มีผู้หญิงตามหน้าบัตรประชาชน3คนเลือกมาให้ถูกถ้าถูกคนมลลี่รับไปเลย
พี่แท็ก
10,000 บาท โอ้
พี่แท็ก
ความมั่นใจหายไปไหนหมดความมั่นใจเราอะ
ไอ้ไทยเอาป้ายมาเลย